ช่วงเวลาประมาณหกโมงสิบนาทีมันได้ได้มาฮะประมาณหกโมงสิบถึงหกโมงยี่สิบเลยแหละครับประมาณนั้นครับ
เป็นเป็นช่วงเวลาที่
เป็นช่วงเวลาตอนเช้าซึ่งเขาก็ มีคนเข้าไปวัดความดัน วัดความดันก็น้องน้องบุ้งก็ก็ยกแขนให้วัดความดันอะไรปกติพูดคุยกับคนที่วัดความดัน
แล้วคือหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ผ่านไปอีกสักหนึ่งนาทีสองนาทีน้องเขาก็ กระตุกขึ้นมาครับ เป็นเป็นเป็นฉับพลัน
กระตุกขึ้นมาหลังจากวัดความดัน
คือวัดความดันเสร็จแล้ว
นะคะแต่ว่าตอนนั้นน้องน้องน้องตะวันก็นอนอยู่ด้วยกันแต่หลับหรือไงคะ
น้องเขาหลับอยู่ครับ
แสดงว่าคนที่มามาเจอเจอแล้วก็เห็นอาการนั่นคือพยาบาล
เอ่อเป็นเป็นผู้ช่วยที่อยู่ในห้องครับ
คนวัดความดันคือผู้ช่วย
คนคนวัดความดันณณตอนเวลานั้นน่ะคือคือเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วย
ช่วยช่วย
คือผู้ช่วยเป็นนักโทษเองหรือว่าผู้ช่วยจากภายนอก
เราเราเรียกว่าอสรจนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ ที่เราฝึก ความรู้ในเรื่องของสาธารณสุขให้ให้นะครับ แล้วก็ให้อยู่ประจำที่ห้องคอยที่จะตรวจ วัดทรายให้กับผู้ป่วย ตลอดระยะเวลาที่ทางแพทย์หรือพยาบาลได้กำหนดไว้ เหมือนกับปฏิบัติหน้าที่เหมือนพยาบาลเฝ้าเฝ้าป่วยอย่างนั้นเลยนะครับ
แล้วตอนที่วูบอะอธิบายครับวูบตอนเดินแล้ววูบตอนนอนแล้ววูบ
ตอนนอนตอนนอนคือคือเขาอยู่น่าจะอยู่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยแล้วก็มีการวัดความดันโดยอสรจนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยซึ่งน้องทันตะวันก็บอกว่าก็ ก็ ก็ ว่าอะไรก็หมดมีการชักกระตุกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นิ่งไปอย่างเงี้ยนะครับ
น้องน้องหลับอยู่น้องตะวันหลับ
น้องตะวันเนาะไม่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 เขาเขาก็วัดวัดด้วยกันทั้งคู่นะครับตอนในช่วงนั้นนะครับ
ขอขออย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอกับท่านผู้ตรวจคะขอขอช่วยชี้แจงระยะเวลาที่เมื่อสักครู่บอกว่าบุ้งกับตะวันเหมือนตื่นมาหกโมงเช้าแล้วเจอการคุยกันกับก็หลังจากนั้นกลับมานอนช่วยช่วยบอกรายละเอียดช่วงนาทีสำคัญตรงนี้ได้ไหมคะ
ทั้งสองคน ครับ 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 ในในช่วงนั้นเนี่ย น้อง ทางท่านผอ.เมื่อกี้ว่าน้องใครเดินเข้าห้องน้ำเนี่ย พอพอเดิน อ่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับเดินเข้าห้องน้ำนะครับเพราะว่าเขานอนด้วยกันที่เตียงอยู่แล้วนะครับก็ ในเหตุการณ์นั้นน่ะน่าจะน่าจะ น้องน้องทานตะวันน่าจะเข้าห้องน้ำ น้องน้อง <coughs> บุ้งนี่อาจจะนอนอยู่ที่เตียง นะครับ เป็นอย่างนี้ไหม
อันนี้อันนี้คือเป็นคำเป็นเป็นคำเล่าของน้องเขานะครับ
อ่า อ่า เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลับมาปุ๊บอสรจก็เข้าไปตรวจวัด ความดันอะไรไวตัลไซน์อะไรตามตามวิธีการของเขานะครับเหมือนกับแพทย์เราเราวอร์ด
ว่า ว่ายังไงทุกอย่างมันก็จะมีมีกล้องวงจรปิดให้เขาได้ดูทีหลัง
อ่า อ่า เหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้เราเรามีมีกล้องบันทึกไว้อยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงตอนนั้นนะครับก็น้องก็
ท่านผู้ตรวจกับท่านผอพูดให้ตรงกันได้ไหมคะหรือใครสักคนใดคนหนึ่งเป็นคนให้ข้อมูลนี้ได้ไหมคะท่านผอได้ไหมคะเพราะเมื่อกี้ท่านผอเป็นคนพูด
อ่า
เรื่องที่เล่าเรื่องบุ้งกับตะวันไม่เห็นเจอกัน
มีหมอแล้ว
อืม
แล้วก็น่าจะได้ฟังจากตะวันมาแล้วด้วยค่ะในการให้ข้อเท็จจริงที่
เท่าที่ได้รับรายงาน
อืม
ช่วยช่วยเรียงอธิบายให้มันเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ เอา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 อย่างนี้นะครับคือจากจากคำพูดก่อนนะฮะเพราะว่ากล้องนี้เราไปดูทีหลังนะฮะ
ค่ะ
คำพูดคือน้องทันตะวันเขาบอกว่าก็ไปเข้าห้องน้ำกลับมา น้องอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครไปเข้าห้องน้ำนะฮะแต่ว่าได้มีการสนทนากันใจความสำคัญคือสนทนากันก็ยังดูปกติอยู่ จนกระทั่งเวลาที่กล่าวก็คือช่วงเวลาไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แน่ มีการเข้ามาตรวจเช็คความดันแล้วก็เห็น เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนเข้าไปช่วย ประมาณนี้ครับ
คนเข้ามาช่วยเนี่ยคือใครอธิบายได้ไหมครับพอช่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยทำ ซี พี อาร์ ใครเป็นคนทำ ซี พี อาร์ หลังจากนั้นไปตามพยาบาลตามหมอแล้วเอาตัวน้องไปไว้ที่ไหนก่อนที่จะนำไปธรรมธรรมศาสตร์นะครับช่วยบอกเป็นเวลาด้วยนะฮะ
ครับ เป็นตามขั้นตอน ขั้นเป็นตามขั้นตอนครับแต่ว่ารายละเอียดเวลานี้เดี๋ยวรอให้มีการ การตรวจสอบก็ได้ครับ
ก็ ท่านผอบอกดูจากวงจรปิดสังเกตเวลาไม่ได้นะ
อ๋อผมผมผมไม่ได้จำเวลามาชัดเจนว่ามันกี่นาทีกี่นาทีนะครับ
แล้วจากที่อาสาสมัครไปตามพยาบาลหรือตามคุณหมอมาทำ ซี พี อาร์ เนี่ยทำ ซี พี อาร์ ตรงไหนครับ
ซี พี อาร์ ในที่ในที่ห้องห้องที่เป็นห้องมาตรฐานในการทำเลยครับ
ห้องมาตรฐานนี่คือห้องห้องไหนฮะห้องห้องที่ห้องที่น้องเขานอนหรือต้องช่วยกันพยุงไปห้องพยาบาลหลังจากนั้นมีการทำ ซี พี อาร์ มีการฉีดอะดรีนาลีนกระตุ้นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยช่วยอธิบายตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ๋อ รายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยว ต้องต้องต้องไปดูจากกล้องวงจรปิดอีกทีหนึง
แล้วท่านยืนไม่ดูเหรอฮะ
ท่านผอได้ดูหรือยังคะ
อ๋อผมดูแค่ตอนช่วงเหตุการณ์ตอนนั้นครับ
แล้วไม่ดูหลังจากนั้นเหรอฮะหรือรับรายงานพยาบาลหรือคุณหมอที่ประจำ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าหลังจากนั้นนี่ก็มีการบันทึกเหตุการณ์แล้วก็มีการใช้กล้องบันทึกไว้ตลอดครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทางบุคลากรทางการแพทย์ที่ที่ให้การรักษาในตรงนั้นนะครับว่าเขาจะดำเนินการยังไงขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยคงจะให้ท่านผู้อำนวยการตอบไม่ได้ว่าจะต้องจะใช้ จะเคลื่อนจะย้ายหรืออะไรยังไงซึ่งมันจะเป็นดุลพินิจในในการที่ที่ดูแลตรงนั้นแต่ขอยืนยันว่า ทำตามระบบของการช่วยชีวิต ทุกอย่างเป็นเป็นอย่างนี้นะครับกรมราชทัณฑ์เราเราโปร่งใสจริงๆนะครับจะไม่มีการ ให้เกิดการเคลือบแคลงสงสัย แต่ว่าคำถามที่ถามว่าอ่า ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ แล้ว ซี พี อาร์ ทำไมต้องไป ซี พี อาร์ ตรง ตรงจุดนั้นจุดนี้เพราะอะไรอ่าตามอะไร ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นการใช้คำถามที่ ที่สอบสวน นะ <coughs> ครับ
นักข่าว
โดย
ท่านคะนี่มันผ่านมาร้อย
ไม่มีอำนาจนักข่าวไม่มีอำนาจในการสอบสวนตามปวิอาญาของท่าน แต่นักข่าวสอบถามด้านนั้นจากเป็นคำตอบของท่านท่านตอบ
ครับก็ก็ก็ทางทางเราก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เราเราปฏิบัตินั้นเนี่ยถูกต้องตามหลัก หลักการรักษานะครับแล้วก็จรรยาบรรณของทางแพทย์